เรามาเคาะประตูป๊อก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 ก่อนว่าบ่บ่เข้าใจว่าเราเคาะดอกแล้วเปิดประตูออกมาเอ้าปูลุกได้บ่ปูลุกได้ตัวเออแล้วว่า
<laughs> ปู่ฤาษีนี่บ่
เออ ไปพ่อพาไปเบิ่งเงินของเก่าว่าซั่นอยู่ไสล่ะปานไปได้เบิ่งเงินนั่งอยู่นี่หลายปีแล้วนะไปได้สบายท่านนี้แล้วว่า
อ๋อ
ไม่ได้สบายท่านเราได้ย่างไปย่างเออย่างพ่อกับย่างไปไปหลังบวชเห็นพระทองคำเหลี่ยมยุบยับยุบยับอยู่กับอันเงินเงิน พระเงินพระทองไหม
เอ้าบ่อยู่แม่นหลังโบสถ์ท่านไปเบิ่งไปบัดนี้แต่
มองโน่นหมอได้ไปจักเทีย
ห้วยมาไปเบิ่งเถอะแม่ซั่น
มองโน่นมันบ่ฟังนั่นเด้อมองมองโพ้นโน่นจงกล่องอยู่หั่นอยู่หลังโบสถ์ละ
อยู่หลังโบสถ์
มันสิโน่นของมันสิโน่นของหมู่ดอกมัน
โอ้ยพอแล้วสิ เราต้องบอกอันใดอันหนึ่งนี่ล่ะ
โน่นจงกล่องเรื่องละ
พระทองคำบ่ติ
พระทองคำเพิ่นว่าพระทองคำ
ปู่
เหลี่ยมยุ่งยิบยุ่งยิบอยู่
โอ้ไปเบิ่งนำเลาพุ่นบ่
ไปแล้วเนาะย่างย่างไปแล้วกัน
องค์ใหญ่บ่ล่ะ
หลายทั้งองค์ใหญ่องค์น้อย
โอ้อยู่หลังโบสถ์
แมน
โอ้สิได้พา เอฟ ซี ไปเบิ่งอยู่นั่นแหล้ว
ไปจุดขอหาน้อยมองหันลาคันไปจุด
ไปขอหาน้อย อันนี้ พระอาจารย์เราสิขอเลขใหญ่นำปู่ฤาษีให้เด้อพี่น้อง ปู่ฤาษีบุญมี จ้านี่ล่ะปู่ฤาษีบุญมี ที่ให้โชคอันเล่าให้จักงวดแล้วก็ฮื้อพระอาจารย์
ห้วยหลายงวดแล้วดิ
หายได้หลายงวดแล้วดิเนาะโอ้ย
อืมเอามาคุณเท่บ่ดอก อืม โอ้ยบ่ว่าดอกว่านำบ่มีเลย แกงหม่องยางดี
ปู่บุญมีนี่เล่ามาเคาะประตูว่าติ
อืม ละบ่จักว่าเราดอกก็ได้ปอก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 อยู่ก็เลย ออกมาส่องเบิ่งเอ้า ปู่ลุกขึ้นมาหยังว่าซั่นเอ้าฝันก็เป็นฝันเนาะ
ค่ะ
ปู่ลุกขึ้นมาหยังว่าซั่น โอ้ยมาชวนลูกพระไปเบิ่งของไปเบิ่งของดีว่าซั่นแต่ว่า ของดีอยู่ไสละบาดนี่สิไปได้บ่นั่งอยู่นี่พันปีแล้วคือว่านั่งอยู่นี่ห้าร้อยปีแล้วว่าซั่นเนาะ ไปได้ว่าซั่นนี่ละว่าเราก็สิมีร่างของเรานี่เหนือเนาะ
จ้า
ไปได้ว่าซั่นนี่ละว่าเราก็ไปสิพายางแล้วก็ย่างก๊อบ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 ไปฮอดหลังโบสถ์พุ่นละ ไปฮอดหลังโบสถ์มีแต่พระทองคำพระเงินเหลี่ยมนุ่มยับนุ่มยับอยู่ไหม
อืม
อืม ไปฮอดหลังโบสถ์มันพาไปเมื่อคืนนี่ก็ไปเห็นอย่างสวยงามดูดิตาเชียงเลขเชียงเลขห้าแปดกับเก้าศูนย์
เสียงเลขห้าแปดกับเก้าศูนย์
แม่นนี่เลขฝันนี่
อืม
ก็อันนี้ฐานว่า คันมันที่เป็นจังไดก็ให้ฝันเกี่ยวฝันนั่นฝันเห็นอันนั้นเห็นฝันเห็นอันนี้นะ เออก็เลยฝันเกี่ยวเมื่อคืน
อืม
เฮาก็เฮาก็ฉลาดจมปากจมคออยู่ดิเนาะ
จะสลัดจมปากจมก้อ
<laughs> เออจุ่มเอานะ
ก็เลยฝันเกี่ยว
ก็เลยฝันเกี่ยว
พระอาจารย์นั่นเสี่ยงเลขอันห้าแปด
แม่นห้าแปดเก้าศูนย์บาดนี้มันจังไดเอาความฝันมันคือคือกันแท้ๆแท้ ฟาดค่าของเขาเจ้าถือเรียกน้ำอยู่บันแดงร้านสุรัตน์บ่
ค่ะ
ร้านสุรัตน์วัสดุก่อสร้างมันถือเรียกน้ำอยู่บันแดงมันเอาสีมาถวายสี่ถัง บาดนี้ค่าของก็ลงตัวเดียวกันนี่แหม่
ค่ะ ค่าของก็ลงเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ว่ามันแต่งออกกับความฝันมันขึ้นเหนือรวด
อื
โมจักว่าเขาเจ้าเสียวมาถวายนี่นี่
ม เก้าศูนย์
อืม
ห้าแปดกับเก้าศูนย์
แม่นอืม
พระอาจารย์เสี่ยงแล้วก็ฝันเห็นปู่ฤาษีเนาะ ฝันว่าปู่เพิ่นพาย่างไปเบิ่งอันของดีอยู่หลังโบสถ์
แม่น เพิ่น เพิ่นส่วน
เพิ่นส่วน
เออเพิ่นส่วน ว่าลูกพระสิพาไปเบิ่งของดีว่าซั่นนะว่า
ไป
ไปเบิ่งของของดีหยังไง คือเห็นหลายแล้วมันสิมีอีกอยู่บ่ผมว่า เฮ้ยไปเบิ่งดีว่าหันระวังสิแหม่
อืม
ไปเบิ่งดีว่าหันว่าซั่น ไปพออันไปพอย่าง ย่างไหวอยู่บ่อยู่นี่ห้าร้อยปีแล้วนั่งอยู่จังซี่ไหวว่าซั่นเนี่ยเราว่า
อืม
<laughs> แล้วก็ได้สร้างสังไปกันต่อก็ย่างกับเราไป ไปไป ไปแล้ววันนี้มันไป ไปแล้วมันไป นั่นล่ะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งว่าท่านอยู่ อยู่ข้างกันเจอยู่ข้างกันโบสถ์ข้างเจดีย์แล้วก็ไปเหลี่ยมยุ่มยับยุ่มยับอยู่
อืม
ไปเห็นแล้ว ปู่ก็บ่เว้าอิหยังอีกเลยบ่เจ้าค่ะ
เพิ่นก็มีแต่แนะนำว่าพระอันนั้นอยู่นี่จักปีพระอันนี้อันนี้อยู่นี่จักปีจังซี่นะ
จั่งใดล่ะบัดนี้จักปี
มันก็จำบ่ได้แล้ว
แม่มันนี่
ข้อยก็คิดว่ามันฝนตกนี่มันขึ้นบ่มบ่ม แม่งน้ำท่วมวัดละบาดนี้วะตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าถามหมู่ฝนบ่ตกว่าซั่นเมื่อคืนนี่เอา
<laughs>
<laughs> โอ้
ว่าแม่นแม่นอีหลีบ่ได้แม่นเจ้าของฝันบ่
เจ้าของฝัน
<laughs>
ไม่ ฝนตกฝนตกตอนมื้อแลงวานนี่เมื่อคืนนี่เขาฝันเกี่ยวกับปูนี่ล่ะ มันป้าฝนตกบุ่ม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 อยู่ แม่งน้ำท่วมวัดละบาดนี้วะตกโดนนี่ดีดิจนว่าตื่นยังบ่ได้เช้าอยู่ บาดตื่นแล้วมื้อเช้าว่าไปรอเปิดไฟถามหมู่เอาน้ำคือบ่มีจักเม็ดเนาะบาดนี้วะ ถามว่า ฝนก็ตกแห้งที่เมื่อคืนนี่ตกกูสายตกแต่เมื่อวานนี่ว่าซั่นอ้าวฝันแล้วบาดนี้วะ
<laughs> ฝันว่าฝนตก
อืมปูมันดึงกิดไปนำมื้อซื่อดอก เอ้ยปูมันดึงกิดไปนำมื้อซื่อดอกก็เลยไปนำกันหลอดๆ
ไปเห็นฮอดอันพระพุทธรูปทองคำอยู่หลังโบสถ์
อืม แม่นอยู่หลังโบสถ์อยู่ข้างฝั่งตะวันตกฝั่งนั้น
เฮาสิ
โอ้หลายดีดิ
บ่สิ
หลายดี
สิตีว่าจั่งใดล่ะ
หืมมันก็เสียงเลขซุมนี้มันสิบ่แม่น
ก็ของเสี่ยง
โอเสี่ยงเลขแล้ว
เสียงเลขฝัน
เลข
ว่าติ
นี่แหม
โอเสี่ยงเลขฝัน
อืม
ก็บ่ได้ตีละซ้ำย้ำละเนาะย้ำเลข่ห้าแปดกับอันศูนย์เก้านี่ละเนาะ
แม น แม่น
เก้าศูนย์นี่ละเนาะ
อืมแม่น
คือว่าย้ำย้ำแล้วบ่ได้เสี่ยงบ่มีโตใดอีกเนาะ
อืม อืม แม่น
จ้าโอ้
อืม
ถือซะว่าปู่เพิ่นมาย้ำให้เนาะ
เกตสะสามเกตเก้าศูนย์ค่าของเพิ่นเนาะมันก็มาขอกับความฝันพอดีสมนัดกันไว้เว้ย
ค่าของ เก้าศูนย์ว่าแต่
เอ้
ลงโตเป๊ะ
แม่น
พระอาจารย์เขียนเสี่ยงฝันว่าได้ไปเบิ่ง พระพุทธรูปทองคำกับปู่
แม่น
ตื่นยามมื้อเช้ามาผัด เพิ่นผัดเอาของมาถวายผัดบิลค่าของผัดมาลงตัวกับเลขที่พระอาจารย์ เขียนเสี่ยงเนาะค่ะ
อืม
แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย
แม่นอืม
คือซ้ำปู่ปู่บุญมีนี่มาย้ำให้แล้วนี่ล่ะ
แม่น
แม่น
เพราะว่าพระอาจารย์จมปากว่าอั่น
อืม
คันหาเทียเลขชุดนี้สิเข้าให้ฝันว่าได้ของไปเห็นของเห็นหยัง
แม่นก็คือผมเคยเว้าหั่นล่ะ ผมก็เคยเว้าอยู่ทุกอย่างทุกอย่างก็ได้ที่ผมถูกฝันมา
จ้าเลยฝันเห็นนั่นพระพุทธรูปทองคำอยู่หลังโบสถ์
นี่แหละ อืม แม่นเลขแมวมื้อนั้นก็อยู่นี่ล่ะเนาะ
จ้าอยู่นี่คือ
โอ้เล่นดีนี่แมวน้อยเฮาก็ได้เนาะ
โอ้คนเบิ่งหลายเด้อ
โอ้ฮอด ฮอดบ่ย้านคนวะนี่
เพิ่นอยากให้เพิ่นอยากสร้าง
แม่นเออ
เพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นอยากสร้างเพิ่นอยากให้
อืม แม่น
จ้านี่ล่ะพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อมันถึงเพลแล้วพระอาจารย์เพิ่นสิไปสันเพลจ้า
อืม
นั่นล่ะผู้ให้ ผู้มาย้ำเลขให้พี่น้อง
แม่น
ปู่ฤาษีบุญมีเคาะ
อืม อืม
ประตูโป้งโป้งเลยว่าซั่น
อืม
<laughs> จนเคาะประตู
เอาเบิ่งท้ายเพิ่นจักหน่อยดูมีหยังวะ
จ้า เออเบิ่งท้ายเพิ่นแหน่เทียเพิ่นให้
นี่นี่นี่ล่ะห้าหนึ่งสองมันอยู่ในนี่รางวัลหนึ่งหั่น
ห้าหนึ่งสองอยู่ท้ายนี่เด
เออ ให้เด้อพอ้ให้เด้อ
อ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เด้อปู่เอ้ย
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอฟ ซี เอ้ยพระอาจารย์เพิ่นก็ว่า ปู่เพิ่นให้ อยู่ใต้ฐานเพิ่นนี่ล่ะ
อืม อืม
เห็นบ่พี่น้อง เอฟ ซี
ต้องแคปไปนอนเบิ่งพุ่นแล้ว ตัวใดล่ะพระอาจารย์สิอยู่นั่น
อืมอืมอืม
ตัวใด
นี่ เบิ่งเอาโลด
โอ้ยเบิ่งกันสุดแท้แต่พระอาจารย์พุ่นแล้ว
อืม
พระอาจารย์เห็นเป็นตัวใดติ
แม่น อืม เอา เอาเขาเจ้าเอามาที่แรกเจ้าของเก่าเพิ่นเอามาเพิ่นเอามาอยู่นำเชียที่แรกเพิ่นถึงรางวัลที่สองเลย
อ
อ๋
ถึงรางวัลที่สอง
ืม
อ
ปู่มีมา อยู่นำ
เพิ่นเลยเอามาไว้วัด
เออเพิ่น
เจ๊ตูเห็นเป็นตัวใด
บ่เห็นหยังมืดตึ๊บ
เบิ่งเบิ่งซุหม่องดู แม่เจตู่คือสิตาบ่ดีดูจังคือตาดีเด้อ
จังวะ
<laughs> มันเป็นจังซั่น
ปู่เราให้แล้ว
แม่นบ่
แม่นถ้าถ้าเราบ่เห็นนี่คือเราให้ล่ะ
อืมก็คือจังเขาแม่ไล่มาเอาได้หลายเที่ยบ่เขา จักเที่ยน่ะเนาะเพราะว่าปู่เพิ่นให้แล้ว
แม่น เพิ่นให้แล้ว
อืม
คันเพิ่นให้แล้วเราสิบ่เห็น
อืม
มาฉันก็ขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเนาะที่ให้แนวทาง
แม่น
พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นคือตัวเลขเฮาก็ย้ำอยู่ตัวเก่าก็คือห้าแปดกับศูนย์เก้ากับเลขน้องแมวเพราะว่าอาจารย์ไปเสี่ยงเลขชุดนี้แล้วเลยฝันว่าปู่บุญมีพายางไปเบิ่งหลังโบสถ์เห็นพระทองคำพระเก่าพระแก่หลาย
อืมอยู่หลังโบสถ์อยู่เรียมอยู่ริมริมฟังโบสถ์ฟังนั่น
เดี๋ยวสิพา เอฟซี
อืม
เพิ่นย่างไปเบิ่งหม่องอาจารย์ฝันเนาะ
เอา เอาเพิ่นไปไว้หม้องเก่ากัน
จ้าสาธุสาธุค่ะเราก็ได้มาย้ำให้แล้วว่าเป็นเลขห้าแปดกับเก้าศูนย์หรือว่าเลขน้องแมวนั่นแหละเนาะค่ะเนาะตามที่แอดขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นฝันแบบนี้เพิ่นคือเพิ่นเสี่ยงเลขแล้วนะเพิ่นเลยฝันเนาะค่ะ
อืม
เอฟ ซี ค่ะ